สวัสดีค่ะ มาดูเก็บส้มโอกันนะคะ ส้มโอก็มีแต่ลูกรุ่นนี้แหละจ้า ต้นเริ่มวายแล้ว ผลเริ่มวายด้วย ต้นอายุมากแล้วค่ะ ส้มโอลูกไม่โตแล้วจ้ะ เก็บรอเพื่อนเพื่อนจะมาเยี่ยม ลูกไม่ค่อยใหญ่แต่หวานนะคะ อีกลูกหนึ่ง กินได้ไม่นานเห็นไหมแค่โดนก็ตกไปแล้ว อืม ส้มโอ ช่วงเดือนนี้ไม่ค่อยงามจ้ะ ส้มโอไม่ค่อยงามแล้ว ในสวนของเรานะ ต้องปลูกแซมเรื่อยๆค่ะ วันก่อนก็เก็บไปเยอะ เนี่ยมีแต่ลูกขนาดนี้แหละค่ะ ลูกขนาดนี้แหละ อีกหน่อยต้นก็ตายตามอีกค่ะ เนี่ยมันเหลืองเหลือง ลูกไม่โตแล้วค่ะ หมดอายุไขแล้วส้มโออายุยืน สามสิบปีแล้ว ดู โดนนิดหนึ่งก็หลุดแล้วค่ะ ลูกนี้ก็ ดูลูกนี้ก็เหลือง แต่ไม่ค่อยหนักเหมือนจะไม่ค่อยแก่นะคะ ต้องเก็บออกค่ะ ได้แล้วค่ะได้แล้ว ส้มโอของเรา ต้นกระเตาะกระแตะเลยลูกก็กระเดาะกระแดะ ลูกก็ไม่งามเลยจ้า พอมีกิน ขายไม่ได้แบ่งเพื่อนบ้านกินกันค่ะ ใครไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ส้มโอก็มีชีวิตชีวา ได้ของเปรี้ยว
ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านที่มาร่วม ช่วย
ลูกเล็กๆ อึ๊บ
วัดบางกระโดนวันนี้ โยมผู้นำ คิดดี ที่ช่วยช่วย รวมทั้ง
อ้าวได้แค่นี้แหละค่ะ
ที่ได้มาช่วย กางเต็นท์ในวัด
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ขอใช้เสียงประกาศ ประชาสัมพันธ์
สวัสดีค่ะ
ญาติโยม ที่อยู่ในหมู่บ้าน ญาติโยม